สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโปรเจกต์ตัวแบบแถวคอย M M S โดยสถานที่ที่พวกเราใช้ในการศึกษานะคะ ก็คือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ การจับเวลาแถวคอย M M S นะคะ จะเริ่มต้นตั้งแต่ลูกค้าเข้าไปต่อแถว รอแถวคอยการซื้อตั๋ว โดยการให้บริการของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ จะมีแถวให้บริการทั้งหมด สอง ช่อง โดยจะจับจำนวนทั้งหมด สามสิบ คนในเวลา หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ แถวคอยแบบ M M S คือจะมี หนึ่ง แถวแต่หลายช่องบริการ ระบบนี้จัดให้บริการมากกว่า หนึ่ง ช่องบริการ เมื่อช่องบริการใดว่างก็ให้คนที่อยู่หัวแถวเข้ารับบริการที่ช่องนั้นได้เลยค่ะ
ตัวแปรนะคะ lambda อัตราการมารับบริการ mu อัตราการให้บริการ แอล คิว จำนวนลูกค้าที่อยู่ในแถวคอยโดยเฉลี่ย L จำนวนลูกค้าที่อยู่ในระบบโดยเฉลี่ย ดับเบิลยู คิว เวลารอคอยที่อยู่ในแถวคอยโดยเฉลี่ย W เวลารอคอยที่อยู่ในระบบโดยเฉลี่ย เวลาทั้งหมด พี ศูนย์ ความน่าจะเป็นที่ไม่มีผู้มารับบริการเลย P ประสิทธิภาพของการใช้แถวคอย นี่คือจำนวนคนและเวลาในการรับบริการนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นวิธีการหาแบบ M M S นะคะ โดยค่า lambda เท่ากับ แปดสิบหก คนต่อชั่วโมง ค่า mu เท่ากับ ห้าสิบ คนต่อชั่วโมง ค่า S เท่ากับ สอง คำนวณหา mu โดยที่อัตราการรับบริการ lambda เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ วินาที ทำ lambda เป็นนาทีเท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ หาร หกสิบ เท่ากับ สามสิบหก นาที เวลาจับจริงใน หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ สามสิบหก หาร สามสิบ เท่ากับ หนึ่งจุดยี่สิบ นาทีต่อคน mu เท่ากับ หกสิบ หาร หนึ่งจุดยี่สิบ คำตอบคือ ห้าสิบ คนต่อชั่วโมงค่ะ การหาค่า p นะคะ สูตรคือ p เท่ากับ lambda หาร s mu โดยที่ s คือจำนวนช่องทางค่ะ p เท่ากับ แปดสิบหก หาร สอง วงเล็บ ห้าสิบ หรือ p เท่ากับ แปดสิบหก หาร หนึ่งร้อย คำตอบคือ p เท่ากับ ศูนย์จุดแปดหก ค่ะ
หาค่า พี ศูนย์ นะคะ สูตรคือ หนึ่ง หารซิกมาแลมด้าหารมิวทั้งหมดยกกำลัง n หาร n fact บวกแลมด้าหารมิวทั้งหมดยกกำลัง s หาร s fact คูณ s คูณมิวหาร s คูณมิวลบแลมด้าซึ่งจะได้เป็น หนึ่ง ส่วน สิบสามจุดสองเก้า เราจะได้ผลลัพธ์เป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด ค่ะ หาค่า แอล คิว นะคะ สูตรคือ พี ศูนย์ คูณแลมด้าหารมิวทั้งหมดยกกำลัง s คูณ p หาร s fact คูณ หนึ่ง ลบ p ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ ซึ่งจะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด คูณ สองจุดห้าห้า หาร ศูนย์จุดศูนย์สี่ จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด คูณ หกสิบส สามจุดเจ็ดห้า ผลลัพธ์ที่ได้คือ ห้าจุดหนึ่ง คนค่ะ แต่เราประมาณค่าเป็น หก คนค่ะ ค่า L นะคะ สูตรคือ แอล คิว บวก lambda หาร mu จะได้เป็น ห้าจุดหนึ่ง บวก แปดสิบหก หาร ห้าสิบ จะได้เป็นนะคะ ห้าจุดหนึ่ง บวก หนึ่งจุดเจ็ดสอง ผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็คือ หกจุดแปดสอง คนค่ะ ซึ่งเรานะคะประมาณค่าเป็น เจ็ด คนค่ะ
หาค่า ดับเบิลยู คิว นะคะ โดยที่ ดับเบิลยู คิว จะเท่ากับ แอล คิว ส่วน lambda ค่ะ จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก ค่ะ แปลงเป็นนาทีเท่ากับ สามจุดหกศูนย์ นาทีค่ะ การหาค่า W นะคะ โดยที่การหาค่า W จะเท่ากับ ดับเบิลยู คิว บวก หนึ่ง หารด้วย mu ค่ะ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด ค่ะ แปลงเป็นนาทีเท่ากับ สี่จุดแปดศูนย์ นาทีค่ะ อันนี้ก็คือการสรุปผลนะคะ อัตราการมารับบริการ แปดสิบหก คนต่อชั่วโมง อัตราการให้บริการ ห้าสิบ คนต่อชั่วโมง จำนวนลูกค้าที่อยู่ในแถวคอยโดยเฉลี่ย หก คน จำนวนลูกค้าที่อยู่ในระบบโดยเฉลี่ย เจ็ด คน เวลารอคอยที่อยู่ในแถวคอยโดยเฉลี่ย สามจุดหกศูนย์ นาที เวลารอคอยที่อยู่ในระบบโดยเฉลี่ย สี่จุดแปดศูนย์ นาที ความน่าจะเป็นที่ไม่มีผู้รับบริการเลย ศูนย์จุดศูนย์แปด ประสิทธิภาพของการใช้แถวคอย ศูนย์จุดแปดหก ค่ะ และนี่ก็คือชื่อคณะผู้จัดทำค่ะ ค่ะ กลุ่มของเราก็ขอจบการนำเสนอการคำนวณแถวคอยแบบ M M S ค่ะ